ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่าเซียนบึกเหล่าพรานเบ็ดและชาวตกปลาเบ็ดเตล็ดทั้งหลายครับวันนี้อยู่กับผมเก่งมูซาชิครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเข้าใจบ่อกันที่บ่อตกปลาบึกบ่อหนึ่งนะฮะ เป็นบ่อที่ปลากินดีมากผมเคยไปมา2หนแล้วเป็นบ่อที่ไปแล้วไม่มีผิดหวังนะครับบ่อวันนี้ก็คือบ่อเบิร์ดโพแจ้ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเส้นทางนะครับแล้วก็จุดสังเกตนะครับเข้าทางไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวถึงบ่อจะบอกรายละเอียดว่าทางบ่อนะฮะมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะฮะและปลาบ่อนี้นะฮะ กินแบบไหนนะครับกินเหยื่ออะไรนะฮะวิธีตกแบบไหนรายละเอียดลึกๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยไปรับรองว่า ไปได้ตัวแน่นอนถ้าเข้าใจบ่อ ครับตอนนี้เราก็วิ่งอยู่ถนนเส้นในตำนานนะครับเส้นพระราม2ครับเดี๋ยวเราวิ่งมุ่งหน้าไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเจอยูเทิร์นเกือกม้านะฮะกลับรถนะครับ พอวิ่งมาก็มาสังเกตนะฮะมันจะมีปั๊มปตท.อยู่ด้านหน้านะฮะก็เบี่ยงออกเพื่อจะขึ้นเกือกม้านะครับ เนี่ย ปั๊มปตท.อยู่เนี่ยฮะอยู่ซ้ายมือเราขึ้นเกือกม้าตัวแรกเลย พอลงเกือกม้ามาแล้วเราก็ต้องชิดซ้ายเลยนะครับ นี่ฮะ ชิดซ้ายมาเพื่อเข้าซอยแรกนี่ซอยนี้เลยนะครับ ซอยสนามกอล์ฟ แล้วคราวนี้เราก็วิ่งเลียบคลองไปเรื่อย เป้าหมายเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปหาทางกลับรถมาก่อน พอเราวิ่งมาสุดซอยวัดโพแจ้ฮะสุดวัดโพแจ้ฮะเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวิ่งเลียบคลองฮะ ครับพอวิ่งเลียบคลองมาเรื่อยๆสังเกตขวามือครับผมเห็นไหมสะพานสีเขียว บ่อเบิร์ดโพแจ้นี่ครับเลี้ยวขวาเลยครับ เราถึงจุดหมายของเราแล้ว เป้าหมายของเราอยู่ซ้ายมือครับผม พอเลี้ยวขวาข้ามสะพานมาแล้ว นะ บ่อเบิร์ดโพแจ้จะอยู่ซ้ายมือของเรา ว้ายวันนี้คนเยอะแน่เลย ครับนี่คือบรรยากาศทางเข้าบ่อนะฮะเราก็มา เตรียมเหยื่อก่อนนะครับ เหยื่อที่เราใช้วันนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อนวดนะครับ เราใช้เหยื่อนวดแล้วก็เหยื่อนวดเนี่ยถุงละ100นะครับ แล้วก็จะมีขนมปังถุงละ50ถุงละ100นะครับ เนี่ยฮะประมาณนี้ครับผม ค่าคันที่นี่ก็100 บาทนะครับ ค่าคัน100 บาท มาถึงก็มาชำระ เงินก่อน ขออนุญาตนะครับ เนี่ยถังผสมเหยื่อ นะครับก็เราก็เตรียมถังผสมเหยื่อไปนะฮะถังเล็กถังใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆ นะฮะนี่ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศทางเข้าบ่อ ขอบคุณมากนะครับ นะมีห้องน้ำบริการนะครับห้องน้ำสะอาดนะมีห้องน้ำบริการ เป็นไงทางเข้าบ่อ นะ นี่ไงภาพรวม สวยครับ เป็นบ่อที่สวยบ่อหนึ่งเลยบรรยากาศดีมาก นี่ฮะ เราก็มาดู ข้อกำหนดกันนะครับ ที่นี่ก็คือห้ามตี เม็ดโดดนะครับแล้วก็ห้ามตีจุ๊บชิ่งยาวนะครับตะกร้อก็เป็นนะฮะตะกร้อคอนโดนะฮะเป็นตะกร้อคอนโดของเราก็ได้นะของตะกร้อมูซาชิก็ได้นะครับจะดีมากเลย นะครับมาก็ช่วยกันด้วยครับแล้วก็ฮะตัวเบ็ดตัวเดียวนะครับแล้วก็บีบเงี้ยงด้วยนะครับช่วยกันนะครับ นะปลาทุกตัวมีต้นทุนนะครับ นะเรามาสนุกกันแล้วเราก็ ต้องไม่ทำให้เขาเดือดร้อนนะครับผมนะฮะบรรยากาศภายในบ่อนี่ครับซุ้มเป็นไงครับ ทางเดินสวยงามครับ ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในบ่อแล้วนะฮะ เราก็เดี๋ยวเราก็เริ่มประกอบชุดสายหน้ากันเลยนะฮะสำหรับบ่อเบิร์ดโพแจ้นะครับ นี่ฮะเราจะใช้เป็นตะกร้อคอนโดนะครับ เราก็นี่ฮะ ลูกหมุน นี่ลูกหมุนเบิร์นประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อนวดนะฮะก็ซื้อเหยื่อนวดมาแล้วถุงหนึ่งถุงละ100 บาทนะฮะ ถ้าปลากินดีๆก็ไม่ถึงเย็นนะแต่ถ้าปลากินจัดๆก็ ครึ่งวันก็หมดนะฮะแล้วก็ตัวเบ็ดเราใช้เป็นตัวเบ็ดเบอร์16นะครับ เบอร์16บีบเงี้ยงเรียบร้อยนะฮะผมจะใช้เป็น นะผูก นะปลายสายมันผูกนี้ เวลาเราเปลี่ยนมันก็จะง่าย เนี่ยง่ายไหมเวลาเราจะเปลี่ยนตัวเบ็ดก็ค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวตรงตัวเบ็ดนี้เราก็จะเกี่ยวเป็นโฟมตะกร้อของเรานี่แหละนะ ครับตรงตัวเบ็ดเราก็จะใช้เม็ดใช้เกี่ยวโฟมอะเกี่ยวประมาณ3เม็ดนะครับ ผมว่ามันกำลังดี3เม็ดเนี่ย มันจะอยู่ลักษณะนี้ แน่อยู่ลักษณะนี้รับรองเดี๋ยวโดนแน่นอนนะครับ ครับแล้วเราก็จะล็อกตะกร้อด้วยเอ็นเนี่ยครับใช้เลนใช้เอ็นใช้เอ็น ทำเป็น line stopper นะครับ line stopper นี้ก็สำคัญนะครับต้องอยู่ในระยะที่ตะกร้อลอยกำลังดีนะครับไม่ยาวไปนะฮะยาวไปก็จะทำให้ปลากลืนลึกนะฮะระยะเราต้องกำลังดีไม่ยาวมากนะฮะ
ค่ะก็คือหลังจากออกโหนกระแสไปแล้วก็ กำลังใจดีมากกำลังใจแบบล้นหลามเลยผู้หวังดีเขาได้แชทมาสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะพูดด่าว่าพี่มันเป็นเพียงแค่20%จริงๆผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจขนาดยุ่งเกี่ยวกับสามีพี่มาตั้งแต่ประมาณเปิดร้านนวด6-7 เดือน8
นี่ เราได้ line stopper เรียบร้อย
พี่
นี่ line stopper เรา ที่เราต้องนวดเพิ่มเนี่ยให้มัน เหลวขึ้นเนี่ยเพื่อเราต้องการให้เหยื่อที่อยู่ตรงตะกร้อเนี่ยมันแตกตัวเพื่อจะได้อ่อยปลานะฮะ เนี่ย เละประมาณนี้ผมว่ากำลังดี ไม่ต้องเละมาก โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ทักถามมาคราวที่แล้วที่ผมโพสต์ไปที่ถามว่าแล้วผมใช้หัวเชื้อยังไงนะครับผมก็จะใช้เป็นหัวเชื้อตัวนี้ครับหัวเชื้อมูซาชินะครับแล้วก็เป็นตะกร้อคอนโดนะฮะตะกร้อคอนโดมูซาชิเหมือนกันนะครับนี่ฮะชุดสายหน้านะฮะชุดสายหน้าของเราก็นะฮะละเอียดนิดนึงเพื่อนๆมาจะได้แบบว่าไม่เหงากันนะฮะ นี่ครับ ชุดสายหน้าเรานะครับ ความยาว นะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะฮะผมจะใช้อยู่ประมาณคืบหนึ่งนะฮะ ชิงหน้าประมาณคืบหนึ่งนะครับแล้วก็ชุดตะกร้อล็อกสาย ก็อีกคืบหนึ่ง นี่ สูตรนี้รู้เรื่องเชื่อผม นะครับแล้วก็ ที่โพสต์ไปคราวที่แล้วที่ถามว่าแล้วผมใช้หัวเชื้อผมใช้วิธีใช้ยังไงผมใช้หัวเชื้อตัวนี้นะหัวเชื้อมูซาชิ ไม่เปลืองประหยัด แถมได้กลิ่นที่ชัดเจน นี่เลยครับใส่ไปเลย นี่ผมใช้2รอบนะคราวที่แล้วมาผมก็ใช้ขวดเนี้ยใช้ไป2รอบแล้ว คราวที่แล้วมาใช้อย่างเงี้ย มาใกล้ครับผม วิธีการปั้นนะครับ พยายามปั้น ให้ได้ขนาดใกล้เคียงกับตัวเบ็ดที่เราใช้มากที่สุดนะครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้นี่ครับ เนี่ยไม่ต้องใหญ่มาก เพื่อ ปลามันจะได้ดูดเข้าไปง่ายๆนี่ แล้วพยายามปั้นให้เป็น ลองดูก่อนผมมี2สูตรก็คือผมจะปั้นให้เป็นตุ้มกลมๆนะฮะตุ้มแบบนี้ กับแบนๆนิดนึงนะครับมี2สูตรเดี๋ยวลองสูตรนี้ดูก่อน ว่ามันจะกินไหม นะครับ แล้วเรื่องระยะตีเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มตีจากกลางบ่อก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะตีไกลก่อน นะครับ พยายามปั้น จะบอกว่าให้มันสวยงามมันก็ให้มันสวยงามฮะ นี่ฮะ นี่ปั้นอย่างนี้นี่ ไซส์ประมาณนี้ นี่ ไซส์ประมาณนี้ประมาณไข่ไก่ไซส์ประมาณไข่ไก่จำไว้ว่าไซส์ประมาณไข่ไก่ ตรงนี้ก็ไซส์ประมาณ ลูกมะกอกนี่ลูกมะกอกไง น่ากินถ้าไม่มีแล้วก็นี่ครับทำอย่างนี้ครับ แล้วมาจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแบบนี้ครับรับรองประหยัดครับประหยัดแล้วได้กลิ่นที่ชัดเจนแน่นอนด้วย นะ มาเริ่มกันเลย การวางนะครับการวางที่ถูกต้องนะฮะและ save อุปกรณ์ของเรามากที่สุดนะฮะป้องกันเรื่องคันที่จะตก โดนปลากระชากตกน้ำ นะครับ พยายามวางให้อยู่ในลักษณะนี้ เปิดหน้าลอกออกมาใกล้ครับ นี่นะฮะเพื่อนๆ เปิดหน้าลอกอย่างนี้ ใช้ขวดอะไรก็ได้ นะครับ ออกปลากิน มาแล้ว จะกินได้กินต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลย สองตัว ต่อเนื่องเลย สูตรเราสบายใจได้ ตกเย็นแล้วกินดีจริงผมบอก บอกแล้วมาบ่อนี้นอนหลับแน่นอน อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆกดนะฮะติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเข้าใจบ่ออื่นนะฮะวันนี้เรามาเข้าใจบ่อกันที่บ่อเบิร์ดโพแจ้แล้ว นะ วิธีที่ผมให้ไปก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้ก็ บอกเลยว่า เต็มคาราเบลจริง